สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Angkana ยังช่างเขียน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานค่ะ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ถือเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะสำหรับการทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดการมีประสิทธิภาพ มนุษยสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นง่ายๆค่ะ เช่น การทักทายกันด้วยรอยยิ้ม การพูดจากันด้วยความสุภาพ การรับฟังความคิดเห็น การเคารพซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยในการลดความขัดแย้ง การทำงานร่วมกันในหมู่คณะได้อย่างดีเลยค่ะ ในชีวิตการทำงาน เราต้องทำงานร่วมกันกับคนหลากหลาย การมีน้ำใจต่อกันจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก น้ำใจไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป บางครั้งแค่รอยยิ้ม การกล่าวคำขอบคุณ การช่วยยกของหนัก หรือการแบ่งเวลาไปช่วยเพื่อน แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถสร้างพลังบวกในทีมได้อย่างมหาศาล การมีน้ำใจยังช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจ และความรู้สึกเป็นทีม เมื่อเราช่วยเหลือกัน เราจะพบว่าบรรยากาศในการทำงานดีขึ้น ทุกคนทำงานด้วยความสุขมากขึ้น และสุดท้ายก็ส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กรโดยรวม ดิฉันคิดว่าการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำได้ในทุกๆวัน เพราะน้ำใจเล็กน้อยจากเราหนึ่งคน อาจสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมงานอีกหลายคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากเราทุกคนให้ความสำคัญกับการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่เพียงแค่ผลลัพธ์ของงานนะคะ ที่จะดีขึ้น แต่เราจะได้เพื่อนร่วมงานที่มีความเข้าใจและไว้ใจกันด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากไว้ว่า การทำงานจะมีความสุขและประสบผลสำเร็จได้นั้น เราต้องรู้จักการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ด้วยความเข้าใจและความจริงใจค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ